จังเลย
อะไร ยังโหยังคุยกับพวกมันอยู่อะเลย
<laughs>
โอ้ย มันว่าอะไรปะ
เห็นตอบของ ของมึงตอบปะ
ตอบ
ไม่ไม่แต่มันเหลือแต่เราก่อนเว้ยมันเหลือแต่เราก่อน
กูเห็นตอบ ด่านไว้ซะเยอะเลย
เฮ้ยมอบมอบมอบ
เชื่อมตัดเชื่อมตัด
เชื่อมเชื่อม เอา
เชื่อมตัดเหลือหนึ่งเลยเจ็บมาก
เหลือหนึ่งเลยใช่ปะ
เจ็บเจ็บ
หนึ่งร้อย
ไอ้คิมมันไม่ไหวแบบเนี้ยคือมันเล่นกันไม่ได้คิม
<laughs>
<laughs> ทีมไม่ไหววันเนี้ยบอกเลย เราห่างหายกันไปนานไง
ได้ยินเสียงหรอฮะ
ต้องโทษมอสมอสหายไปสองวันสามวันเลยอะ
สี่
สี่อะ
เอ้ยไม้ออก
เฮ้ยรอเดี๋ยวกำลังวิ่งไป
ตัว L
รอแป๊บ วางคนหนึ่งวางคนหนึ่ง
เฮ้ยกูยังไม่โดนได้ไงอ่ะ
เอ้าระเบิดโดนตัวเอง
ทำอะไรของมึงนะ
L L ตัวนี้ L แล้วคือจ็อกไม่ไหวจังหวะนี้ รายชื่อหายออกจากรายการ ไม่ไหว ช่วยดีกว่า
ทำตัวไม่พูดดีกว่า
อะไรใคร เดียวอ่ะ
เออดีนักเหรอ
แอบดีกว่าพี่เขียนสู้
ห้าป้าหามาดิห้าห้าใหม่ป้ามาเลย
เออห้าห้าใหม่เปล่าแค่นั้นแหละเดี๋ยวเติมเลย
อ่ะ
ไปห้องไม้โอ้โหทำมิ่งที่อะไรวะเนี่ย
อะไรน่ะ ที่บูกี้อะไรคือขี้แมน
เดินหน้าตัว
จะหน้าตายห้องไม้เจ็บมาก
ห้องไม้ห้องไม้อยู่
ห้องไม้ไม่ตาย อยู่ใต้ไม้
ตัวเลย
ตายไม้ตายหน้าเอตัวหนึ่ง
รอด้วย ไม่ว่าเอ้ยเอายาวตัวหนึ่งเอ้าไม่มีใครวิ่งยาวเลยเหรอ
ไม้
โอ้ยเราก็
ไม้
ยาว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 ตัวหนึ่ง ยาวสุดท้ายอะ ยาวยังอยู่นะ เปล่าวะ
วางละ
วางเลย
ระเบิดที่วาง
อยู่ยาวเลยนะที่ว่า เออแล้วไม่ไหวก็อนาคินนะจังหวะเนี้ย ไปคินโชว์ไม้ชัดที่ดิ
ไปแล้วดีของมาแล้ว
ก็
<laughs> โชว์ให้โลกเขารู้ว่าเราก็มีดีอยู่เหมือนกันนะฮะ
จริง
ไป
ก็แนวแล้ว พี่วาง
หน้ากลางซากมาก
พี่วางเจ็บ ไป
ดักยาวให้อยู่ไปเลย
ไม้ตัว
เฮ้ย
อยู่ไหนเอเหรอ
ไอ้สุดท้าย
เอไทยเอไทย
Bomb has been planted.
โอ้
โอ้โห แล้วจังหวะนี้อาณาเคนปิดท้ายอีกแล้วฮะโอ้ยเม็ดเดียวแล้วคือเงยหน้าเอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เงยไม่ใช่เงย
<laughs> กลางกลางกลางไม่มี ไป เอ้ยไม่มีใครเดินตามจ็อกเลยเดี๋ยวจ็อกงอนนะ แล้วจ็อกตาย
หน้าเอมี
เราไม่เห็น
แล้วจ็อกตายจังหวะเนี้ย
เอาตัวเอาตัว ที่วาง
ตายแล้ว
เฮ้ยห้องไม้เจ็บ
ไม้ตัว
สวย L L L ตัวนี้ L ปะ L ดิ L L เชื่อเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอาณาคินปลงไปพิสูจน์
พี่มั่ว
ล้าน เปอร์เซ็นต์จริง
Bomb has been planted.
ผมว่ามันอยู่เชื่อมเอ้ยนี่ไงหน้า
นี่ไง
L
<laughs> มาดิมาดิอุ้ย
โอ้ย
อันนาเคน
กูวิ่งกลับเลย <laughs> กูวิ่งกลับเลย
เอาดิ
มันยิงไวยังอ่ะ
อะเดี๋ยว นี่ไง
Headshot.
จะต้องเอาแคนเข้าใหม่ครับเนี่ย
ทำไมวะ
Mission
แต่ก่อแคนนะ
ยิงก่อ
success.
อ๋อ
Okay, let's go.
แหละคือไม่ไหว กลางตัดกลางตัด
เชื่อมตัด ไปเชื่อมนะ
ไม่เชื่อมแล้วนะสวย
เชื่อมตาย
อนาคินเก็บหนึ่ง
ไม่เขียนโหดจังอะ
เออคินวันนี้มันมาปะ
และหน้าเอตายพี่
ไม่โดน
ตายได้ไงวะ
นี่ไม่โดนเลยอะ เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยเอาหมด
สวยอีกตัวหนึ่ง
อยู่เอ๋ยังไหนอ้อม
โอ้ยเออเอากลางกลางกลางอยู่กลางขึ้น L ขึ้น L
Bomb has been planted.
ให้เอลเอลเจอเลย
ขึ้นขึ้น L เจอเลย
เอ้า
โอ้
โอเค
แล้ว
ย
เจอแล้วแตกเลย
ไหนบอกกลางขึ้น L โอ้โห
เอาไม่ใช่มันก็มีขาไหม
อันนี้มันอยู่ใน
มัน
L
มันก็มีขาไหมคินมันก็มีขาไหมมันก็ดอเออนอเดินไหม นี่ไงมันก็ดอ
ขึ้นมาแล้ว
เอาแล้วคัสหรือเปล่าเนี่ย
จะอ๋ออุ๊ยเม็ดเดียวจังหวะนี้
โอ้ย
เนี่ย
ไหนพี่มอสสกอร์สกอร์แคนพี่มัน
เตย
เป็น
Red team win.
ดื้อ
ชิ
เอาเดินเตะแคนโอ้ใจละลายเดินเตะแคนนะ
ไหนใครใครใครเตะพี่ใครเตะพี่ไหนไหนไหน
ไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้ยาเพชรฟ้าเตะแคนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวใครเลย
ไอยศเพชรเตะออกแคนโอ้โหสุดยอด
อ๋อ นั่นเตะ
<laughs>
ให้มันวอด้วยอ่ะมันเตะวะ
แคนเลยอ่
เอ
เออ
ะ
อเตะเลย
ไปแบบไปสิงแทนเขาแน่เลยอะเขาแบบเขาเห็นโอ้น่าเบื่อ
อ้าย